ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นวันที่จะเรียกว่าจะคลายความกระจ่างทั้งหมดเรื่องของการชันสูตรศพ เรื่องวิธีการชันสูตรเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่มีใครสงสัยนะ
ครับ
โดยเฉพาะทางทีมทนายที่เข้าไปดูตั้งแต่ขั้นแรก
ไปสังเกตการณ์ใช่
จนถึงตอนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ทนายบอกไม่ติดใจเรื่องของวิธีการชันสูตรศพเลย
ฮะ แต่รายละเอียดเนี่ยคือต้องเอาสารหรือตัวอย่าง
นะคะ
สารหรือน้ำอะไรที่ในร่างกายเอาไปตรวจตรงนู้นตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลาวันนี้ผ่าเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็น่าจะมีการรับศพไป บำเพ็ญกุศลนะแต่
ค่ะ
รายละเอียดเนี่ยต้องรอแถลงแต่ทนายความเนี่ยเขาก็เล่าเบื้องต้นออกมาใช่ไหม
ใช่เลยค่ะเพราะว่าทางทนายด่างก็คือทนายกฤษดางนุจจรัตน์ซึ่งเป็นทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนติดตามอยู่ตลอดนะคะเรื่องของการชันสูตรพลิกศพบุ้งเพราะว่าทนายบอกว่าไหนๆก็เปิดให้ทางทนายและญาติได้ดูอย่างละเอียดแล้วก็ขอดูเลยทนายบอกว่าเบื้องต้นก็มีการนำเนื้อเยื่อจากอวัยวะบางส่วนไปตรวจสอบที่ห้องแลบรวมถึงอวัยวะส่วนอื่นๆดูว่าได้รับผลกระทบกระเทือนหรือไม่ได้ส่วนไหนมีการฟกช้ำมีอะไรบ้างส่วนสารคัดหลั่งและเลือดเนี่ยต้องนำส่งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีก็คาดว่าเดี๋ยวผลจะออกวันพรุ่งนี้ค่ะ เขาเริ่มที่การตรวจร่างกายก่อนก็ไปดูที่อวัยวะทางเดินอาหารก็ไม่พบว่าในกระเพาะมีสารอาหารใดๆอันนี้ก็เดี๋ยวรอผลความชัดเจนจากแพทย์กันอีกครั้งหนึ่งทางทนายบอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบว่ามันมีอะไรที่น่าสงสัยแต่ ก็ยังมีแต่นิดนึงคือแต่ก็ยังอยากให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนำหลักฐานมาว่าทำไมถึงส่งตัวบุ้งมารักษาที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติคือถ้ายืนยันว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม มีศักยภาพ
มีศักยภาพดูแลได้ทำไมถึงส่งมาโรงพยาบาลนี้อันนี้คือเขาก็ยังติดใจสงสัยอยู่